พูดเลยศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาของคนขี้ขลาดตาขาว เป็นนักรบเป็นสุดยอด ต้องอาจหาญด้วยศีล ทุกวันนี้มันผิดศีลเห็นไหมมันไม่มีศีลหรอกมันมีศีลแต่ปาก พระมาบวชก็ตาม ฮะ เหมือนเทศดีๆเนี่ยโอ้โห อย่าให้พระรับเงิน ผิดอาบัติพอลงไปโยมเขาล้วงเงินออกจากย่าม 20,000 ไปแจ้งตำรวจอยู่นะเพิ่งพูดหยกๆฮะแล้วมึงเอามาจากไหนอยู่ในย่ามมึงอ่ะ ฮะ มันเป็นลักษณะนั้นแหละ เขาเรียกทุกวันนี้มือถือสากปากถือศีลหรือศีลพัตตปามา
อืม
ศีลพจน์นั่นเอง มันศีลไม่เข้าถึงจิตถึงใจ นะ แต่ศาสนาพุทธไม่ได้เดือดร้อนหรอก